หรือตกเงินไทยก็ประมาณปีละ3 ล้านใช่ไหมครับพี่แอนดี้
ใช่ครับถูกต้องครับใช่ เขาอาจจะต้องปิดช่องโหว่ด้วยใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าเขาไม่ปิดช่องโหว่เนี่ยมันก็หมายถึงว่าเหมือนกับเปิดประตูไว้ขโมยก็สามารถขึ้นบ้านได้ทุกวันใช่ไหมฮะ
คือพี่กำลังจะบอกว่า ไอ้พวก การป้องกันที่เมืองไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะหละหลวมใช่ไหมพี่
คือ
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับ Oleng Oliang นะครับวันนี้เป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะครับผมเนื่องจากผมได้นัดคุยกับรุ่นพี่ของผมอีกหนึ่งคนผู้ซึ่งคร่ำหวอดในวงการไอทีในอเมริกานะครับผม วันนี้มาดูกันว่าเราจะคุยถึงเรื่องอะไรแล้วพี่คนนั้นจะเป็นใครตามผมไปดูกันเลยครับ
เอาละครับมาพบกับพี่แอนดี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แอนดี้ช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับผม
ผมชื่อแอนดี้นะครับ
อยู่อเมริกามากี่ปีแล้วพี่
ตอนนี้อยู่มา สิบ15 16ปีครับปีนี้ปีที่ 16ปีแล้วครับใช่
16 ปี โอ้โหเอางี้เหรอพี่แอนดี้ เรามาเริ่มคำถามกันเลยดีกว่าเพราะว่าวันนี้เป็นโอกาสดีมากที่พี่แอนดี้เนี่ยได้ให้เกียรติผมในการมาร่วมรายการกับผมวันนี้นะครับผมอย่างเช่นคำถามแรกเลยพี่ พี่แอนดี้เนี่ยทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
ครับตอนนี้ก็เป็นCyber Security Analyst นะครับก็คือ เป็นงานที่เกี่ยวกับการป้องกันระวังภัยไซเบอร์ ส่วนใหญ่จะเป็นมาทางด้าน Network Security มากกว่าครับโดยไม่ได้ไปเกี่ยวกับตรง Physical Security มากมายนักครับใช่
อืมโอเคครับพี่แล้วอาชีพที่พี่ทำอยู่เนี่ยพี่ทำอยู่ใน บริษัทอะไรพี่ตอนนี้หรือว่า
ตอนนี้ทำอยู่ก็คือเป็นธนาคารนะครับซึ่งเป็นCredit Union ด้วยเป็น Credit Union ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาชื่อว่า Navy Federal Credit Union ครับครับถ้าคนที่เป็นทหารก็จะรู้จักดีอันนี้เพราะว่าเป็นCredit Union ที่อยู่ในตามฐานต่างๆตาม base ต่างๆครับ
แล้วอย่างนี้พี่ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับผมว่าไอ้ Navy เนี่ยมันคืออะไรผมว่า ถ้าคนอยากจะรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันคืออะไร
ก็คือ บริษัทที่พี่ทำก็คือเป็น ธนาคารนะฮะซึ่งก็ เหมือนกับธนาคารทั่วไปก็คือมีบริการธนาคารต่างๆเช่น Mobile Banking Internet Banking แล้วก็มีบริการปล่อยกู้สินเชื่อบ้านสินเชื่อรถยนต์นะฮะแล้วก็ครอบคลุมถึงพวก
อืม
Saving Account แล้วก็Retirement Account อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ จะเป็น ส่วนหลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับด้าน Financial ครับซึ่งบางคนก็อาจจะเข้าใจผิดว่าเป็น ทำงานที่เป็นเกี่ยวกับ government ซึ่งอันนี้ไม่ใช่แต่ว่าเป็นลักษณะเป็นเหมือนเขาเป็น private มากกว่าที่เขาดูแลเงินให้กับคนที่ทำงานให้กับกองทัพครับใช่
ก็คือชื่อ Navy เนี่ยไม่ได้หมายความว่าของรัฐบาลอย่างเดียวใช่ไหมพี่ก็คือคนทั่วไปเนี่ยก็สามารถไปเปิดให้เขาได้ไปใช้บริการได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่แต่เพียงแต่ว่าคนที่จะมาเปิดบัญชีนี่ต้อง ทำต้องมีญาติที่ทำงานเกี่ยวกับทหารหรือว่าพวกคนที่ทำงานเกี่ยวกับ Department of Defense อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ซึ่งจะเป็นพ่อแม่พี่น้องลูกอะไรเงี้ยฮะใช่ได้หมดแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่
ได้หมด แล้ว
relative นี่จะยากอาจจะต้อง ถามเขาว่าเขาอาจจะให้คนที่อยู่ในบ้านเดียวกันกับเราเขาอาจจะช่วยให้เปิดได้แต่ว่า แค่ลองนึกภาพถ้าเมืองไทยก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์อะฮะใช่สหกรณ์ออมทรัพย์ก็คือสำหรับคนที่พนักงานที่ทำอยู่ในองค์กรนั้นๆหรือว่าบริษัทนั้นๆเท่านั้นเองใช่ใช่ครับ
อ๋อครับผม อ๋อโอเคครับอุ้ยอันนี้ดีเลยเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าโดยตรงกับ รัฐบาลด้วยส่วนหนึ่งก็คือจะต้องเป็นญาติหรือว่าเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่อะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
คำถามต่อไปเนี่ยคืออยากจะรู้ว่าตำแหน่งงานที่พี่ทำอยู่เนี่ยมันทำอะไรบ้างครับพี่
ครับก็คืองานที่ผมทำงานอยู่นะครับก็คือเป็นงานเฝ้าระวังฮะแล้วก็วิเคราะห์ ภัยคุกคามที่มากับเครือข่ายใช่ไหมครับแล้วก็ การบุกรุกเครื่องเซิร์ฟเวอร์หรือว่าการแพร่กระจายของไวรัสหรือมัลแวร์ต่างๆใช่ไหมฮะหรือเดี๋ยวนี้ที่ กำลังเป็นข่าวมากๆคือพวก ransomware ที่เมืองไทยก็โดนใช่ไหมครับแล้วก็พฤติกรรมที่ผิดปกติของพนักงานในองค์กรด้วยแล้วก็ดูแลตรงนี้ด้วย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ต้องจัดทำพวกรายงานต่างๆใช่ไหมฮะเพื่อ วิเคราะห์แล้วก็แจ้งเตือนให้กับผู้ดูแลระบบอื่นๆในบริษัทนะฮะรวมถึงหัวหน้าด้วยแล้วก็ งานด้านเนี้ยก็คือเป็นคนที่ชอบในการเรียนรู้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับภัยคุกคามความมั่นคงไซเบอร์ใหม่ๆ แล้วก็ ควรจะเป็นคนที่ มีการสื่อสารได้ดี เพื่อที่จะเอานำมาถ่ายทอดให้กับทีมแล้วก็ผู้อื่นได้ด้วย
อืมอันนี้คืองานหลักๆที่พี่ต้องทำใช่ไหมครับแต่ละวัน
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วพี่ได้ดูข่าวที่เมืองไทยไหมที่บอกว่าที่กระทรวงต่างๆมันโดนแฮ็กอะไรอะพี่ได้ดูข่าวไหม
ใช่ครับได้ดูฮะได้ดูใช่ก็ถึงบอกว่าตอนเนี้ย มันใกล้ตัวเราขึ้นทุกวันใช่ก็เลยทำให้มันเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากๆเลย สำหรับคนที่จะทำ
แล้ว พี่คิดว่าที่เมืองไทยอ่ะทำไมเขาถึงโดนแฮ็กง่ายอย่างนั้นอ่ะพี่ทำไมมันถึงโดนเจาะง่ายอย่างนั้นอะพี่คิดว่ายังไง
เป็นเพราะว่าคนที่ ทำระบบเนี่ยเขาไม่ได้คำนึงถึงทางด้าน Cyber Security ใช่เขาคือคนทำเนี่ยเขาต้องการให้เว็บไซต์ ให้มันทำงานได้ก่อนแต่เขาอาจจะไม่รู้ว่าหลังจากที่เขา set up ระบบแล้วเนี่ยเขาอาจจะต้องปิดช่องโหว่ด้วยใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าเขาไม่ปิดช่องโหว่เนี่ยมันก็หมายถึงว่าเหมือนกับเปิดประตูไว้ขโมยก็สามารถขึ้นบ้านได้ทุกวัน ใช่ไหมฮะถ้าเราสร้างบ้านเสร็จแล้วเราไม่ล็อกบ้านเราก็สามารถเหมือนเชื้อเชิญให้คนเข้ามาได้ตลอดเวลาครับ
คือพี่กำลังจะบอกว่าไอ้พวก การป้องกันที่เมืองไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะหละหลวมใช่ไหมพี่
คือเขายังไม่ได้ให้ความสนใจทางด้านนี้มากกว่าใช่ก็คือการลงทุนทางด้าน
อืม
Cyber Security น้อยมาก
อื
ใช่ก็เลยทำให้มีปัญหาทางด้านนี้เยอะใช่
ม อ่ะพี่แอนดี้แล้วอย่างเงี้ยผมอยากรู้ว่าในแต่ละวันน่ะพี่ต้องทำอะไรบ้างอย่างเช่นพี่พอพี่ตื่นมาตอนเช้าแล้วพี่ขับรถไปทำงานอย่างเงี้ยพี่ทำอะไรบ้างอะพี่
ครับครับก็คืออย่างตอนนี้ก็คือเป็นช่วงโควิดใช่ไหมฮะก็คือเขาให้ทำงานจากที่บ้านใช่ไหมครับก็คือพอเราเริ่มงานเนี่ยเราก็คือ login เข้าไปในระบบแล้วก็ ดูใน ช่องสื่อสารที่เขาทำไว้ให้กับกลุ่มหรือทีมของเรา แล้วก็หลังจากนั้น ส่วนใหญ่ก็คืออาจจะเริ่มด้วย เริ่มวันก็คือจะมีการ meeting สั้นๆ เพื่อที่จะ สรุปว่าวันนี้เราจะมีอะไรสำคัญบ้างที่จะต้องทำใช่ไหมฮะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีงานก็คือเราเข้าไป login ไปในระบบต่างๆ อย่างน้อยประมาณ3-5ระบบเพื่อเช็คดูว่ามีอะไรที่เราจะต้องติดตามแล้วก็แก้ไขใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นก็คือจะมีในส่วนของสิ่งที่เป็น emergency เช่นสมมุติถ้าเกิดว่า มีฮอตไลน์ขึ้นมาก็คือเขาจะโทรมาที่ทีมของเราผมพี่ก็มีหน้าที่ในการรับโทรศัพท์แล้วก็ตอบคำถามเบื้องต้น ในการที่จะแก้ปัญหาเบื้องต้นแล้วก็ถ้าเราแก้ปัญหาไม่ได้เราก็จะเปิดเป็น ticket ขึ้นมาแล้วก็ส่งให้กับคนที่แก้ปัญหาได้ต่อไป
อืม
ครับ
คือทุกวันนี้พี่แอนดี้ทำงานคือจากที่บ้านอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอย่างเมื่อก่อนอ่ะต้องไปที่ทำงานไหมฮะหรือว่าต้องอยู่ที่บ้าน
เมื่อก่อนก็ต้องไปเหมือนกันครับใช่ก่อนที่จะเป็นช่วงโควิดระบาดก็คือก็ต้องไปที่ทำงานกัน
แล้วระหว่างการทำงานที่บ้านกับที่ทำงานนะพี่แอนดี้ว่ามันต่างกันไหมหรือมันยากง่ายอะไรกันไหมครับ
ต่างกันพอสมควรเลยครับใช่เพราะว่าเวลาที่เราไปทำงานที่บริษัทเนี่ยเรามีโอกาสได้ interact กับคนมากกว่าแล้วก็ทำให้เรา เหมือนกับ คุยกับคนที่ทำงานร่วมกับเราแล้วก็ มีมิตรสัมพันธ์อันดีมากกว่าใช่ก็คือบางครั้งเนี่ยการที่เราทำงานบริษัทใหญ่เราจะต้อง รู้จักคนเยอะเพราะว่างานบางงานเราไม่สามารถได้ทำด้วยเราได้เราแค่เป็น
เดี๋ยว
request ให้เขาช่วยเรา
ครับ
ฉะนั้นแล้วการที่เราไปทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยมันก็ทำให้งานบางอย่างง่ายขึ้นด้วยใช่ใช่แต่ว่าตอนเนี้ยด้วยความที่มันเป็นช่วงโควิดก็คือเราก็ต้องมีการ
อื ม
flexible ยืดหยุ่นใช่ก็คือมันก็คือเราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานให้สอดคล้องกับนโยบายของเขา
ครับ อื
ใช่ใช่ครับ
โอเคครับพี่เรื่องค่าตอบแทนพี่แอนดี้ถามจริงๆเลยเรื่องเงินเนี่ย พี่ได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับผมจากการทำงาน
ครับก็เงินเดือนของสายผู้ดูแลระบบไซเบอร์นะครับที่อเมริกาจะเริ่มต้นที่85,000เหรียญถึง90,000เหรียญต่อปีครับส่วนของพี่เนี่ยก็ พอคนที่ทำงานมาสักพักเรามีประสบการณ์แล้วก็ของพี่จะอยู่ใน range ประมาณ100,000เหรียญถึง130,000เหรียญครับ
อืม หรือตกเงินไทยก็ประมาณปีละ3 ล้านใช่ไหมครับพี่แอนดี้
ใช่ครับถูกต้องครับใช่ใช่
อื มถือว่าเป็นตำแหน่งที่น่าสนใจ น่าติดตามแถมเงินเยอะอีกต่างหากนะครับผมสำหรับตำแหน่งนี้นะฮะพี่แอนดี้ครับช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมว่าชีวิตที่เมืองไทยอ่ะพี่เรียนที่ไหนมาบ้างจบที่ไหนมา
ครับครับก็ผมเกิดแล้วก็เติบโตที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยก็เรียนคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
ครับ
แล้วก็ตอนที่มาอเมริกาก็คือมาเรียนปริญญาโทในสาขาไอทีครับ ครับประมาณ15ปีมาแล้วครับ
15 ปีมาแล้วพี่โอ้โห
ใช่ครับ
พี่แอนดี้ผมถามจริงๆเลยกว่าพี่จะมาถึงจุดเนี้ยตำแหน่งเนี้ย พี่ผ่านอะไรมาบ้าง
ครับก็เป็นการเดินทางที่ยาวนานพอสมควรเลยครับก็ งานแรกที่พี่ได้เริ่มใน สายไอทีนี่ก็คือ เป็นงานทำในมหาวิทยาลัยครับก็คือเป็นงานตำแหน่งที่เรียกว่า
ครับ
Help Desk Support ใช่ไหมฮะก็คือดูแลพวกระบบอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในมหาวิทยาลัยทั้งหมดใช่ครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือ ด้วยความที่เราทำงานในมหาวิทยาลัยเราได้ benefit ตัวหนึ่งที่เรียกว่าทำให้เราไม่ต้องเสียค่าเทอมใช่ไหมครับเราก็เลย เรียนปริญญาโทอีกใบหนึ่งในสาขา Cyber Security ครับแล้วก็พอมีโอกาสได้เรียนศึกษาจบเนี่ยก็เลย พยายามที่จะเปลี่ยนงานแล้วก็หางานใหม่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็มาได้งาน Cyber Security ที่บริษัทไกโก้ครับ
อืม แล้วหลังจากไกโก้พี่ก็มา บริษัทนี้แหละครับหรือว่าพี่ทำ
ใช่ครับใช่ครับก็ทำอยู่ที่บริษัทไกโก้ประมาณ2ปีครับ
ปีแล้วก็
ใช่ใช่ครับ
ค่อยย้ายมาที่บริษัทนี้ใช่ไหมพี่เนวี่
ใช่ ใช่ครับ
อืม พี่แอนดี้ครับแล้วพี่คิดว่าตำแหน่งหน้าที่การงานของพี่ตอนเนี้ยมีความมั่นคงไหมในตอนนี้หรือว่าในอนาคตเนี่ย พี่คิดว่ายังไงครับ
ครับผมมองว่าตำแหน่งนี้นะครับมีความมั่นคงสูงมากเพราะว่าในบริษัทที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองใช่ไหมอย่างเช่นธนาคารหรือว่าบริษัทประกันภัยใช่ไหมครับหรือว่าบริษัทใหญ่ๆก็ตามทุกที่เนี่ยจะต้องมีคนที่ดูแล เฝ้าระวังความปลอดภัยทางไซเบอร์อย่างน้อยๆเนี่ย ก็ทีมเล็กๆเลยเคยเห็นก็5 ถึง 10คนแล้วแต่ถ้าบริษัทใหญ่ๆที่ในอเมริกาเนี่ยบางที่มีถึงประมาณเกือบพันคนเลยทีเดียวครับก็
อืม
คือพูดง่ายๆว่าถ้าว่าไม่มีงานที่บริษัทนี้ในวันเนี้ยพรุ่งนี้ก็สามารถหางานใหม่ได้ทันที ใช่ครับก็เลยถือว่าเป็นงานที่มั่นคงมากๆเลย
แล้วใน อนาคตแหละพี่คิดว่าอีกสัก5 ปี10 ปีมันคิดหมายถึงว่างานเนี้ยยังมั่นคงอยู่ไหม
ก็ยังมีความมั่นคงนะครับ5ปีถึง10ปีเพราะว่า ระบบหรือว่าอะไรต่างๆที่เรายังใช้ ก็ยังต้องผ่านทางด้านโทรศัพท์มือถือหรือว่า คอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย คนที่ดูแลเฝ้าระวังทางด้านไซเบอร์เนี่ยก็ยังมีความสำคัญอยู่นะแต่ว่าในตอนนี้ก็จะมีเทคโนโลยี AI หรือว่าพวก Machine Learning เข้ามาช่วยแต่ว่า
ครับ
ไม่สามารถที่จะลดคนไปได้ทั้งหมดเพราะว่ายังต้องการคนที่เข้าไปวิเคราะห์หรือว่าไปกำจัดจุดอ่อนบางอย่างที่คอมพิวเตอร์ไม่สามารถทำได้หมดครับ
พี่เอนดี้แล้วเรื่องภาษาเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยพี่คิดว่ามีผลมากไหมในการทำอาชีพนี้เพราะบางคนเขามองว่า เราก็ถ้าเรารู้การเขียนโค้ดเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องรู้ภาษาอังกฤษเลยก็ได้อันนี้พี่ คิดเห็นยังไงครับ
ภาษาอังกฤษมีความสำคัญมากครับกับอาชีพนี้เพราะว่างานของเรา70%เลยเราจะต้อง มีพูดคุยกับไม่ว่าเป็นหัวหน้างานของเราหรือว่าทีมอื่นๆครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะมีการ meeting กัน อาทิตย์หนึ่งไม่ต่ำกว่า3-4ครั้งครับก็คือว่าภาษาอังกฤษเนี่ย มีความสำคัญมากๆเลยทีเดียวฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องๆหรือใครที่สนใจเนี่ยก็คือ จะต้องฝึกเรียนรู้ภาษาอังกฤษโดยเฉพาะ conversation ต้องทำให้ได้ดีเลยทีเดียวเพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจภาษาอังกฤษเนี่ยบางที ถ้าเกิดหัวหน้าสั่งงานมาแล้วเราทำผิดพลาดก็จะเป็นผลที่จะผิดพลาดต่อเนื่องไปแล้วก็จะทำให้มีความเสียหายต่อบริษัทได้ ใช่ครับ
แล้วอย่างภาษาอังกฤษเนี่ยไอ้พวกคำศัพท์เกี่ยวกับไอทีเนี่ย มันยากไหมพี่
ไม่ยากครับก็คือพวกนี้เราสามารถเรียนรู้ได้หมดใช่เพราะว่า ในงานเนี่ยเราสามารถที่จะ ระหว่างทำงานเราก็สามารถค้นคว้าไปด้วยได้ใช่ครับก็คือถ้าเราไม่รู้คำศัพท์คำไหนเนี่ยเราสามารถที่จะอ้างอิงหรือ reference ได้ตลอด ครับ
อืมโอเคครับนี่ก็
ครับ
นะเหตุผลที่สำคัญมากนะครับในการเรียนภาษาอังกฤษเพราะมันใช้ประโยชน์ได้ในการทำงานนั่นเองนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
พี่เอนดี้แล้วมีคำถามอีกคำถามหนึ่งคือคนเขาสงสัยว่าการทำงานร่วมกับฝรั่งในบริษัท ฝรั่งอย่างเงี้ย
ครับ
มีความแตกต่างหรือมีความยากง่ายหรือพี่คิดเห็นยังไงครับเรื่องนี้
ครับ ครับฝรั่งเนี่ยก็มีความ individual สูงใช่ไหมฮะแล้วก็มีความเขาเรียกว่าตรงไปตรงมาใช่ไหมฮะคือ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยก่อนที่จะมาศึกษาแล้วก็มาใช้ชีวิตที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย พี่ก็เคยได้ทำงานกับคนไทยที่เมืองไทยแล้ว
ครับ
แล้วเราก็รู้ว่า มันมีข้อแตกต่างกันเยอะเลยทีเดียวใช่ไหมฮะก็คือเวลาที่ฝรั่งเขาทำงานเนี่ยเขาจะ เน้นเรื่องงานเป็นหลัก และเขาจะค่อนข้างตรงไปตรงมาถ้าเขาต้องการให้เราทำอะไรเนี่ยเราก็คือทำงานตรงนั้นให้เรียบร้อยครับแล้วเขาก็คือว่าถ้าเราดูแลตรงนั้นได้เรียบร้อยเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาอื่นที่ตามมาครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของฝรั่งก็คือว่าด้วยความที่ ประเทศสหรัฐอเมริกา มีความหลากหลาย ในเชื้อชาติทีนี้ก็คือ เขาจะ treat ทุกคนเท่าเทียมกันไม่ว่าคุณจะเป็นคนไทยคนจีนคนเวียดนามหรือว่าเป็นฝรั่งหรือว่าเป็นคนชาติอื่นเขาก็จะมีความเท่าเทียมกันใช่ไหมครับก็คือแล้วแต่ความต้องการของคนในทีมเขาก็จะตอบสนองให้ได้มากที่สุดเท่าที่เขาทำได้ครับ
อืมโอเคครับพี่ถือว่าดีแล้วอันนี้เพราะบางคนเนี่ยเขาไม่รู้ว่าการทำงานฝรั่งเนี่ยมันยากไหมเพราะ
ครับ ครับ
คนไทยบางคนเนี่ยกลัวฝรั่งแล้วเจอหน้าก็กลัวแล้ว
ใช่ครับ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 พี่แนะนำว่าเราไม่ต้องกลัวฝรั่งเพราะว่าฝรั่งก็คือเขาก็เป็นคนเหมือนกับเราใช่ไหมแต่เราควรจะหาข้อดีข้อเด่นของเราแล้วก็เอาตรงนั้นน่ะเชิดชูแล้วก็เอาตรงนั้นเหมือนกับว่า
ใช่ไหม อืม
represent ตัวเองใช่ไหมครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยฝรั่งก็จะสามารถที่จะ รู้ว่าไม่ว่าคนชาติไหนเขาก็เราก็มีความสามารถเท่าเทียมกัน
อาดีมากเลยครับตบมือครับผม
ใช่ใช่ครับ ครับ
และมาถึงคำถามสำคัญอีกหนึ่งคำถามครับผม คือผมอยากให้พี่แอนดี้เนี่ยช่วย แนะนำคนที่เมืองไทยหรือคนที่นี่หน่อยว่า ถ้าเกิดว่าเขาเห็นพี่เนี่ยแล้วเขาอยากจะมาทำงานแบบเนี้ยแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับสายงานเนี้ยแต่เขาไม่รู้ว่าต้องเริ่มยังไงอะแบบ
ครับ
นั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วแบบดูอยู่แต่แบบเฮ้ยกูต้องเริ่มจากตรงไหนวะพี่แอนดี้ช่วยแนะนำเขาหน่อยได้ไหมครับ
ครับก็คือ ตอนเนี้ยการเรียนรู้หรือศึกษาออนไลน์เนี่ยมีแพร่หลายมากใช่ไหมครับทีนี้ก็ถ้าเกิดสนใจที่จะมาทำงานด้านการเฝ้าระวังไซเบอร์เหมือนกับพี่ก็คือ สามารถเข้าไปหาข้อมูลเบื้องต้นครับหรือว่าลองซื้อหนังสือมาอ่านก็ได้ดูว่างานที่ อ่า ที่จะต้องทำเนี่ยเป็นงานที่เราสนใจจริงๆหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่เพราะว่าบางทีเนี่ยบางคน อาจจะคิดว่ามันสนุกมันเหมือนกับว่าต้องตื่นเต้นทุกวันแต่บางทีอาจจะไม่ใช่ใช่ครับแล้วก็ อีกแง่มุมหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าข้อมูลพวกนั้นหรือว่าการไปหาข้อมูลเนี่ยไม่เพียงพอ ก็บอกได้คำเดียวว่าให้ลุยเลยครับก็คืออาจจะลงเรียน คอร์สสั้นๆใช่ไหมฮะที่เกี่ยวข้องกับด้าน Certification ทางด้าน Cyber Security แล้วก็ดูว่าเราชอบไหมนะเป็นการลงทุนที่ไม่เยอะมากอาจจะแค่ ไม่กี่พันบาทใช่ไหมครับที่ตอนนี้ที่เมืองไทยมีหลายๆที่ที่เขาเปิดสอนอยู่ครับสามารถหาข้อมูลได้ไม่ยากครับใช่
แล้วเรื่องการที่จะมาทำงานที่นี่นะครับพี่แอนดี้พอจะมีทางไหมครับผมว่าคนไทยอยากจะมาทำงานที่อเมริกาเนี่ย ควรจะมาได้ทางไหนอันนี้สำคัญมากเลย
ครับ ครับก็อันนี้มีข้อแนะนำอยู่ประมาณ2หรือ3ทางนะครับก็คือว่า ทางแรกก็คือว่าอาจจะมาเรียนต่อปริญญาตรีหรือปริญญาโทที่สหรัฐอเมริกาเพราะว่าหลังจากที่เราเรียนจบแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถออกใบทำงานให้เราได้1-3ปีใช่ไหมหลังจากนั้นเราสามารถที่จะอยู่ได้ถูกต้องตามกฎหมายครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็จะมีวีซ่าตัวหนึ่งเขาเรียกว่าวีซ่าลอตเตอรี่ ใช่ไหมก็คือว่าทุกๆเดือนตุลาคมของทุกปีเนี่ยก็จะมีการเปิดให้กับคน
ครับ
ทั่วโลกนะทุกประเทศในการสมัครเข้ามาแล้วก็เขาก็จะมีการเลือกถ้าเราได้โชคดีได้รับการเลือกวีซ่าลอตเตอรี่เราก็สามารถที่จะไปได้รับวีซ่าอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็สามารถเดินทางเข้ามาพำนักได้ถูกต้องตามกฎหมายครับ ครับใช่
อันนี้คือเป็นสองวิธีใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับสองวิธีหลักๆที่แนะนำในวันนี้ครับ
อืมแต่ผมว่าวิธีแรกเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับผมสำหรับ
ใช่ครับใช่
พวกน้องๆหรือพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะมาทำงานที่อเมริกาเนี่ยลองมาเรียนที่นี่ดูก่อนนะครับผมแล้วมันจะมีโอกาสในการ ต่อ OPT นะครับผมทำงานกับบริษัทแล้วเขาจะออกไปทำงานให้เนี่ยอันนี้ก็คือน่าสนใจมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ พยายามอย่ามองแค่ว่าจะต้องมาทำงานที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับเพราะว่าในตอนเนี้ยแม้แต่ประเทศไทยเองเนี่ยบุคลากรทางด้านนี้ก็กำลังขาดแคลนแล้วก็ สามารถ เรียกเงินเดือนได้ อย่างน้อย50,000 ถึง 100,000 บาทต่อเดือนด้วยครับผมใช่ใช่
โอ้โฮ ก็ถือว่าเยอะนะครับผมสำหรับ
เยอะมากเลยครับใช่แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะต้องมีประสบการณ์มากมายอะไรเขาก็สามารถที่จะรับเข้าไปแล้วก็จ่ายเงินเดือนให้ในระดับนั้นครับ
โอ้ถือว่าเป็นสายงานที่ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยเงินเดือนก็จะสูงอย่างงี้เลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับใช่ครับ
อันนี้น่าสนใจมากเลยครับผม พี่แอนดี้แล้วพี่ว่าอเมริกาเนี่ยเหมาะกับคนไทยประเภทไหนที่จะมาอยู่ครับ
ครับจริงๆแล้วประเทศอเมริกาก็เปิดรับคน ทุกแบบนะฮะแล้วก็
อา
ไม่ว่าจะเรียนจบสาขาอะไรมาใช่ไหมครับแต่ว่า ถ้าในมุมมองของพี่เนี่ยพี่คิดว่า ต้องเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้ใช่ไหมฮะแล้วก็ สามารถทำงานหนักได้ แล้วก็มีความยืดหยุ่นครับก็คือว่า อีกข้อหนึ่งเลยก็คือว่า เป็นคนที่ ให้กำลังใจตัวเองเป็นเช่นสมมุติว่าถ้าเราไปเจออุปสรรคในการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตเนี่ย เราก็ต้องมองข้ามตรงนั้นให้ได้ นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติวันหนึ่ง พี่ขับรถไปทำงานแล้วรถเสียอย่างเงี้ยใช่ไหมครับถ้าเราอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาเราไม่ได้มีเพื่อนฝูงมากมายอะไรเราก็ต้องแก้ปัญหาเป็นในจุดนั้นใช่ครับแล้วก็ถ้าเราไปเจอผู้ร่วมงานที่เรา อาจจะไม่พอใจหรือว่าไม่สามารถเข้าเขาได้เราก็ต้องปรับตัวใช่ไหมครับอันเนี้ยเป็นข้อสำคัญเลยที่จะทำให้อยู่ในอเมริกาได้อย่างมีความสุขครับ
เอาละครับมาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะครับผมพี่แอนดี้ ช่วยฝากอะไรถึงคนที่ดูคลิปนี้อยู่ไม่ว่าจะต่างที่ไทยต่างประเทศ อยากที่เห็นพี่เป็นแรงบันดาลใจอย่างนี้ดีกว่า ขอให้ฝากสักหน่อยหนึ่งครับ
ได้ครับก็คือ ผมอยากจะฝากทุกคนนะครับว่า ข้อแรกเลยก็คือไม่มีใครแก่เกินเรียนใช่ไหมครับผมเรียนปริญญาโทด้าน Cyber Security ตอนอายุ36ซึ่งณตอนนี้ถามว่าย้อนกลับไปเนี่ย เหนื่อยไหมเหนื่อยมากใช่แล้วก็ในขณะเดียวกันต้องทำงานไปด้วยครับแล้วก็ อยากให้มองตรงนี้ว่า ถ้าเรามีฝันเนี่ยเราสามารถทำได้หมดใช่ไหมอย่าไม่มีใครที่แก่เกินที่จะกลับไปเรียนหนังสือครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งเลยก็คือ พยายามฝันให้ใหญ่เข้าไว้ใช่ไหมฮะเช่นสมมุติถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะทำงานที่บริษัท อะไรบริษัทหนึ่งไปเลยเนี่ยให้ฝันให้มันใหญ่กว่านั้นอีกเท่าหนึ่งใช่ไหมใช่เพราะว่า
อืม
ถ้าคุณฝันเล็กเมื่อไหร่เนี่ย คุณก็จะได้ของที่เล็กลงมาใช่ไหมฮะเป็นอัตราส่วนเช่นสมมุติฝันไป10อาจจะได้แค่5ใช่ไหมฮะถ้าคุณฝัน5คุณได้แค่2.5
อืม
ใช่ไหมครับอันเนี้ยก็เลยแนะนำทุกคนเลยว่าให้ฝันไปเลยว่าสมมุติถ้าผมอยากทำบริษัทที่ว่าใหญ่ระดับโลก global company ให้ฝันไปเลยใช่แล้วเราอย่างน้อยเนี่ยเราจะทำได้ครึ่งหนึ่งแต่เรามีความสุขมากแล้วใช่ไหมครับครับอันเนี้ยขอฝาก2ข้อไว้ครับขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับผมยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่แอนดี้มากเลยนะครับขอบคุณมากครับผมที่วันนี้มาให้ความรู้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กับผมแล้วก็กับเพื่อนๆทุกคนที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับผม ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมเกี่ยวกับอาชีพในอเมริกาที่ผมนำมาฝากยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม olengoliang ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ